Two one two one two three four สวัสดีครับผม guitarbasic.net นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อนะครับการตีคอร์ดให้เป็นมืออาชีพนั่นเองนะครับผมว่าจะมีวิธีการนะครับอย่างไรกันบ้างครับอย่างแรกนะครับผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่านะครับการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็ตั้งแต่นะครับ หัวไหล่นะครับลงมานะครับแขนแล้วก็ส่งกำลังมาที่ ข้อมือนั่นเองนะครับ นะครับในนี้ผมใช้ปิกนะครับผม นะครับลักษณะการตีนะครับผมลักษณะนี้ นะครับถ้าเกิดเราใช้ข้อมือเยอะนะครับบริเวณนี้นะครับ อาจจะทำให้เราเจ็บข้อมือได้นะครับถ้าตีเยอะๆนะครับผมลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นครับ ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ เวลาเราตีไปนานๆนะครับ มันจะไม่เมื่อยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ เวลาเราตีไปนานๆนะครับใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับจะช่วยลดอาการเจ็บกล้ามเนื้อได้นะครับ นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเราก็จะต้องมี groove นะครับ groove คืออะไรนะครับ groove ก็คือนะครับเป็นการรักษาจังหวะนั่นเองนะครับหนักเบานะครับของนักดนตรีนะครับนักดนตรีแต่ละท่านจะมี groove อยู่นะครับผมมือกลองเขาก็จะมีนะครับของเขามือเบสเขาก็มีนะครับผมมือกีตาร์นะครับแล้วก็นักร้องนะครับทีนี้นะครับเราก็ดึงนะครับความรู้สึกหรือว่า sense ตรงนี้นะครับของ groove ตรงนี้นะครับมาเชื่อมกันนะครับทำให้นะครับการเล่นดนตรีนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับกลองนะครับ กลองเขาเล่นมานะครับ อันนี้ผมโหลดแอปพลิเคชันมาเนี่ยผมชื่อว่าแอป Loop นะครับ LOOP นะครับ ลองไปหาโหลดดูได้นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นจังหวะร็อกนะครับ สังเกตได้ว่า มันจะมี groove ของเขาอยู่นะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับแล้วตอนนี้ นะครับซึ่งนะครับมือเบสนะครับ เขาก็จะมีนะครับการจับ groove ของเขาไปนะครับ นะครับลักษณะนี้นะครับผม นะครับในส่วนของกีตาร์ก็เหมือนกันครับจับไปนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ้าว ส่วนนักร้องก็เหมือนกันนะครับนักร้องเขาก็จะจับ groove ของเขาไปนะครับปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บแล้วก็ร้องไปปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ นั่งอยู่คนเดียวนั่งกินก๋วยเตี๋ยวมันไม่อร่อย จะให้อร่อยต้องกินหลายคน แย่งกันกิน ลูกชิ้นอร่อยปั๊บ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 ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของคำว่า groove นั่นเองนะครับเราต้องจับ groove ให้ได้นะครับเวลาเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่น on stage นะครับอาจจะเป็นดูโอ2คนนะครับหรือว่าเล่นเป็นวงหรือว่าเล่นคนเดียวนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของการออกแบบการตีคอร์ดนั่นเองนะครับเวลาเล่นในวงปุ๊บเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับ มือกลองขึ้นมาปั้ง ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนะครับคุณนึกไม่ออกนะครับ คุณจับนะครับห้องดนตรีก่อน ปั๊บ ปั๊บแล้วก็เปลี่ยน ปั๊บ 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 ปั๊บจากนั้นนึกอะไรไม่ออกจริงให้ตีลงนะครับ ลักษณะนี้ครับ คอร์ดที่ผมใช้นะคอร์ดที่ใช้นะครับ C A minor D minor แล้วคอร์ด G ครับ ตีลักษณะนี้ครับ นะครับพอได้สักพักหนึ่งนะครับก็อาจจะเริ่มมีการเปลี่ยนรูปแบบนะครับตีขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงนะ แล้วก็พยายามจับ จังหวะที่มันเป็น groove ครับจังหวะเน้นปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตีครับ ปั๊บ ปั๊บเน้นไปฮะเน้นจังหวะ นะครับซึ่ง ส่วนลักษณะนะครับของการตีคอร์ดก็จะมีอยู่หลายลักษณะนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำ2รูปแบบนะครับรูปแบบแรกนะครับก็คือนะครับการนะครับ ตีขึ้นลงนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่านะครับ ให้เราเลือกตีนะครับ คือไม่จำเป็นว่าจะต้องตีทุกจังหวะนะครับแต่ว่ามือเนี่ยแกว่งตลอด เห็นไหม เป็นไปตามกรุ๊ป ปาก ปาบ ปาบนะครับออกแบบไป นะครับอันนี้ก็ลองไปออกแบบกันดูนะครับอันนี้ลักษณะการตีแบบต่อเนื่องนะครับขึ้นลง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 นะครับแล้วก็จังหวะไหนตีจังหวะไหนไม่ตีนะครับลองไปออกแบบดูนะครับแบบที่2คือนะครับการตีแบบใช้ feeling หน่อยนะครับ ลักษณะนี้ครับ คือไม่ได้ตีต่อเนื่องละ เป็นการกำหนดเป็นจังหวะเอา ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการ entertain หรือการมีส่วนร่วมนั่นเองนะครับผม นักดนตรีหลายๆตำแหน่งครับกลองนะครับเบสกีตาร์แล้วก็รวมถึงนักร้องด้วยนะครับผมเขาก็จะมีช่วงในการโชว์นะครับของเขาอยู่นะครับเราต้องรู้นะครับอย่างบางช่วงนะครับนักร้องอาจจะนะครับใช้การร้องที่แบบบิวอารมณ์ใช้อารมณ์แบบ soft ๆนิดหนึ่งนะครับซึ่งเราก็ต้อง fade เสียงกีตาร์ลงมา ลักษณะนี้นะครับ นะครับหรือไม่บางช่วงนะครับนักร้องอาจจะนะครับอยากให้คนดูมีส่วนร่วมนะครับตัวอย่างนะครับ ก็อาจจะเน้นนะครับจังหวะเสียงกลองนะครับเบสก็อาจจะนะครับ drop ลงไปนะครับอาจจะเล่นเบาๆ นะครับกีตาร์ก็อาจจะเล่นเบาๆหรืออาจจะหยุดเล่นไปเลยก็ได้แต่นะครับส่วนใหญ่เขาจะรักษาจังหวะไว้ เขาจะเล่นเบาๆ นะครับนักร้องเขาอาจจะนะครับ ขอความร่วมมือจากนะครับคนดูนะครับ ต่อไปนะครับผมอยากให้พวกเราทุกคนช่วยกันร้องนะครับผมอ้าวพร้อมนะครับ one two one two three four แล้วก็ร้อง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 นะครับ พอคนดูร้องไปสักพักปุ๊บ ปุ๊บนะครับถึงจุดที่นะครับผม นักร้องแล้วก็คนในวงเห็นว่าโอเคละจะต้องเล่นดนตรีต่อนะครับก็จะเข้าเพลงกันนะครับผมก็ one two one two three four แล้วก็เล่นต่อ ลักษณะนี้นะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของอุปกรณ์นะครับเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมเช่นกันนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นปิกกีตาร์นะครับผมเครื่องตั้งสายกีตาร์นะครับเพื่อจูนเสียงนะครับให้เข้ากับเพื่อนๆในวงนะกรณีเล่นๆไปสายกีตาร์ขาดปุ๊บนะครับ เราจะไปถามคนอื่นปุ๊บถามนักร้องถามมือกลองเอ้ยมีสายกีตาร์ไหมสายกีตาร์เราขาดก็ไม่ได้นะครับต้องเตรียมพร้อมนะครับแล้วก็นี่นะครับ ที่นักกีตาร์ควรจะต้องมีนะครับก็คือคาโป้นั่นเองนะครับตัวอย่างนะครับสมมติว่าเราเล่น C นะครับ A minor นะครับ D minor แล้วก็คอร์ด G นะครับ นะครับถ้าเขาบอกว่าเอ้า เล่นเพิ่มขึ้นอีก1คีย์สินะครับผมก็ถ้าเกิดเป็นนักดนตรีมืออาชีพก็อาจจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็ขยับจาก C ก็เป็น D ไปนะครับ จาก A minor นะครับก็เป็น B minor นะครับ จาก D minor นะครับ ก็เป็น E minor นะครับผมจาก G ก็เป็น A นะครับก็ไม่ยากนะครับ มือใหม่นะครับเราอาจจะยังไม่คุ้นนะครับกับการเพิ่มคีย์ปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้ตรงนี้แทนนะครับใช้คาโป้นะครับสมมติว่าเพิ่มขึ้น1คีย์นะครับก็2บาร์ครับปุ๊บ2เฟสนั่นเองนะปุ๊บให้เราทำการเล่น คอร์ด C ไปเหมือนเดิมเลยนะครับ C แล้วก็ A minor D minor เสียงที่ออกมาก็เหมือนกันนะครับอ่ะสมมติว่าผมเล่นคอร์ด D นะครับ D minor E minor A เห็นไหมครับเสียงเดียวกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวช่วย ได้อย่างดีนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเป็นมืออาชีพหรือมืออาชีพหลายๆท่านเขาก็ใช้เหมือนกันนะครับ ง่ายดีนะครับคือไม่ต้องเปลี่ยนคอร์ดนะครับคือเพิ่มเสียงด้วย ตัวคาโป้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับผมเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยถ้ามีโอกาสมีเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแชร์อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ